สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำสำหรับสัปดาห์หน้ากัน แต่ว่าวันนี้ผมจะคุยหลาย time frame หน่อยนะครับสำหรับคนที่มาติดตามเพจใหม่จะได้เข้าใจว่า ถ้าเราเทรดทองคำตอนนี้มันอยู่ ในสถานะอะไรอยู่คลื่นไหน แล้วมันจะเป็นไปยังไงต่อนะครับ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะสำหรับคลิปนี้แต่ว่าเป็นวันหยุดเพื่อนๆ คงมีเวลาที่จะดูกันนะครับมาเริ่มที่ time frame month เนาะ time frame month เนี่ยตอนเนี้ย ราคาเนี่ยเขาอยู่ในคลื่นคลื่นห้านะครับคลื่นห้าเป็นคลื่นห้าขยายเนาะอันนี้ที่ผมลากเส้นแดงๆเนี่ยคลื่นห้าขยาย หลังจากที่เขามีคลื่นหนึ่งอ่า correction คลื่นสองแล้วก็ขึ้นคลื่นสามจริงๆคลื่นสามก็เป็นคลื่นขยายได้นะ แต่ว่าเขามีการสะสมราคาในคลื่นสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับ แล้วเขาก็ เลยทำให้ wave ห้าเนี่ยมันเป็นคลื่นขยายแทน wave สามนะครับ ทีนี้ การที่ wave ห้าจะเป็นคลื่นขยายแทน wave สามได้เนี่ยเขาต้องยาวมากกว่าคลื่นสามเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งจุดหก เท่าหรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ซึ่งมันก็อยู่แถวๆ สามพันหนึ่งร้อย ใกล้จะถึงแล้วนะ สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยคืออย่างน้อยที่เขาควรจะ ขึ้นมาถึงแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะไปได้ไกลกว่านั้นนะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ไอ้ wave ห้าเนี่ยมันก็เป็น Impulse ที่มีคลื่นขยายเป็นคลื่นสามเช่นเดียวกันนะเรามาดูเนาะ ตรงโซนนี้เนาะที่ผมวงกลมเนี่ยนะก็คือคลื่นห้าทั้งหมดเขาขึ้นเป็นยังไงขึ้นเป็น หนึ่งนะจริงๆหนึ่งอยู่นี้นะแล้วก็เป็น A B C เป็นพวก strong B นะครับแล้วก็ ไอเนี่ยคลื่นเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยคือคลื่นสามนะครับคลื่นสามของคลื่นห้าขยาย แล้วสามเนี่ยมันก็ขยาย ขยายไกลด้วยนะ ยังไม่มีทีท่าว่ามันจะจบคลื่นสามเลยนะคลื่นสามเขาไม่มี limit นะว่าเขาจะจบตรงไหนแต่ว่า แต่ว่าถ้าเขาจบจริงนะเขาอาจจะมีการ correction ค่อนข้างที่จะลึกเพราะอะไร เพราะเขาเป็นคลื่นสามขยายไงเวลาเขา correction เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะไม่ใช่ไปติด buy อยู่ข้างบนนะ ถ้าเขาจบคลื่นสามเนี่ยโอกาสที่คลื่นสี่มันจะลงแรงๆอ่ะมีนะเพื่อนๆต้องระวังเอาไว้นะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูเจาะ คลื่นสาม เฮ้ยมันจบหรือยังเนี่ย มันจบหรือยังนะไปดูที่ time frame week นะครับ time frame week อ่าเดี๋ยวผมวงให้ ตรงเนี้ย คือคลื่นสามที่เราสนใจเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันขึ้นเป็นอะไร มันขึ้นไม่ได้เป็น impulse นะ แต่ว่ามันขึ้นเป็นพวก อ่า double zigzag หรือ non standard small wave ก็คือเป็น correction มาต่อกันด้วยคลื่นคลื่น x เนาะก็คือเป็น A B C X แล้วก็ A B C นะ เป็น double zigzag ทีเนี้ย เรา จะดูว่าคลื่นสามมันจะจบหรือยังเนี่ยคลื่นสามของคลื่นห้าขยายเนี่ยนะครับเรามาดูที่ขา C ขา C ที่มันกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เนาะเราวัด Fibo projection เทียบกับขา A ก็คือวัดนี่ขา A คือขานี้ ย่อลงมาเป็น B แล้วขา C เนี่ยโดยปกติทั่วไปมันมักจะเท่ากันนะผมก็เลยตี Fibo projection ตอนนี้มันเท่ากันอยู่ มันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งเท่าหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้นะเพราะอะไรเพราะว่า ขา C เนี่ยมันอาจจะยาวถึง ร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เปอร์เซ็นต์ ของขา A ก็ได้ก็คือแถว สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าอยู่ในโซนนี้นะ โซนตั้งแต่หนึ่งเท่าจนถึง หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เท่าอยู่ในโซนนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยก็คือขึ้นมาอยู่ในโซนนี้แล้วจบแล้วลงนะครับทีนี้ เราก็ต้องไปย่อยดูแหละไอ้ขา C เนี่ยขา C ที่ผมวงเนี่ย มันใกล้จะจบหรือยังนะครับใกล้จะจบหรือยัง ถ้าจบก็แสดงว่ามันจบ คลื่นสามทั้งหมดมันมีโอกาสที่จะย่อลงสี่แรงๆได้นี่ต้องระวังนะเราต้องไปหาว่าเฮ้ยคลื่น C ตอนเนี้ยเป็นของซิกแซกชุด ชุดที่สองเนี่ยของ Double Zigzag เนี่ย มันจบหรือยังเราก็ไปดูใน Time Frame Day นะครับ อ่า Time Frame Day Time Frame Day ไอ้เมื่อกี้ขา C อ่ะ นะที่ ผมวงเมื่อกี้มันคือตรงนี้ ขา C ใน Time Frame Day มันจะเห็นชัดเจนนะว่าเขาขึ้นเป็น Impulse เหมือนกันก็คือเป็นคลื่นหนึ่งมีการพัก A B C แล้วอันนี้ก็เป็นขา คลื่นสามที่เป็นคลื่นขยาย พักลงสี่อาจจะเป็นซิกแซกนะเพราะว่า เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะจบเร็วเนาะอาจจะเป็นซิกแซกตรงนี้แล้วก็กำลังขึ้น คลื่นห้า นี่คลื่นห้าของคลื่น สามหรือว่าคลื่น C ไม่ใช่เลยคลื่นห้าของคลื่น C นี่ C นี่เราสนใจ C ตัวนี้ ซึ่ง C เนี่ยมันก็ เป็น Impulse นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าจบห้าก็แสดงว่าจบ C จบ C ก็แสดงว่า มีโอกาสที่จะจบเวฟ สาม เอ็กซ์ นะครับอืมนะเราต้องไล่เป็นลำดับแบบนี้นะครับอ่ะนี่อันนี้ผม มาร์กผิดนะ C ต้องอยู่ตรงนี้ ห้าต้องอยู่นี้อ่ะเราไล่กันมาเนาะ ถ้าจบเวฟห้าก็จบขา C ของ Double Zigzag จบขา C ของ Double Zigzag ก็จบเวฟสามของเวฟห้าขยายมีโอกาสที่มันจะลงแรงๆได้นะครับอืมทีนี้ เราต้องมาหาแหละว่า ไอ้เวฟห้าเนี่ยเล็กๆเนี่ย มันจบหรือยังนะครับมันจบหรือยังเราก็ไปย่อยดูใน time frame รายชั่วโมงนะครับว่ามันจบหรือยัง นะ อ่ะโอเคเราไปดูซิ รายชั่วโมงปุ๊บ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับหรือว่า เอช สี่ ไอที่ผมวง ตรงนี้ นะครับ ก็คือคลื่นห้านะคลื่นห้ามันก็เป็น Impulse อีกนะโห มันซ้อนกันอยู่นะเวลาเรา เราสืบคลื่นอ่ะเราก็ต้องค่อยๆเจาะทีละคลื่นทีละคลื่นย่อยลงมาทีละ time frame time frame จนไปเหลือ time frame เล็กสุดเนาะไอ้คลื่นห้าเนี่ยนะครับ มันก็เป็นคลื่นขยายเช่นเดียวกันก็คือเป็น wave หนึ่ง นะเป็น wave สอง เป็น wave สาม แล้วก็เป็นเนี่ยกำลังทำ wave สี่นะครับ แล้วมีโอกาสนะที่ สี่ จบแล้วก็จะขึ้นคลื่นห้าทำ all time high อีกครั้งหนึ่งพอจบคลื่นห้าทีนี้แหละ จบคลื่น ห้า นี่วงกลมสีดำนี้เนาะก็จะจบคลื่นคลื่นอะไร คลื่น C นะครับ คลื่น C ก็จบ สาม เอ็กซ์ พอ สาม เอ็กซ์ จบปุ๊บมันก็จะลงยาวๆนะครับอืมลงยาวๆก็คือเป็นคลื่นสี่นะที่ลงแรงๆเพราะว่าคลื่น สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันยาวมากนะครับอืมอ่ะทีนี้ เราควรจะให้ความสนใจตรงนี้แหละคลื่นสี่ที่เรากำลังเทรดอยู่เนี่ยว่า มันจบ หรือยังนะโดยที่ผมคิดว่าคลื่นสี่เนี่ยเขายังไม่น่าจะจบหรอกนะเพราะว่าถ้าเราวัด คลื่นสี่เนี่ยโดยปกติเวลาจบคลื่นสามเราจะวัด ว่าคลื่นสี่มันจะลงมาได้ ประมาณไหนเนี่ยก็คือวัดจากสอง ไปถึง คลื่นสามนะครับอ่ะทีนี้ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก สามสิบแปดจุดสอง ของ คลื่นสามนะคลื่นสี่เนี่ยเสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะพอดี มีรถมาอยู่ข้างๆเนาะอืมอ่ะ ทีนี้ คลื่นสี่เนี่ยเขาอาจจะเป็น correction อ่ะตัวนี้อาจจะเป็น A ขึ้นไปผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปเป็นซิกแซกหรือแฟตกันแน่นะครับก็เป็น B แล้วอาจจะลง C ที่ สามสิบแปดจุดสอง อีกทีก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าระวังไว้ว่า คลื่นสี่เนี่ยเขาจะจบที่ฟิโบเท่าไหร่โดยปกติมันก็จะอยู่ประมาณสัก ฟิโบ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรจะเกินนี้นะถ้าลึกเกินกว่านี้ก็คือลึกเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่า แถวแถว สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยไม่ดีนะครับเป็นคลื่นสี่ที่ไม่ดีมันจะ ทำให้โอกาสที่ มันจะขึ้นยากอะว่าง่ายลงลึกมันขึ้นยากเนาะ ควรจะอยู่ประมาณนี้โซนนี้นะครับ อยู่แถว สามสิบแปดจุดสอง แต่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าจะย่อลงมาสมมติว่าขึ้นไป แล้วย่อลงมาควรจะอยู่ไม่ แถว order block ตรงนี้ก็ fair value gap ตรงแถวนี้เนาะควรจะอยู่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วัดจาก สอง ไป สาม นะ ทีนี้อ่ะ เรามาเจาะดูคลื่นสี่นะว่าเราจะเทรดยังไงได้บ้างนะ ไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง โอเค คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราดูโครงสร้างราคาด้วยเนี่ย เราจะเห็นว่าโครงสร้างราคาเขาเริ่มมีการพักตัวใช่ไหม เกิด change of character แต่ว่ามันเป็นแค่การพักตัวของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าสมมุติตรงนี้เป็น A แล้วขึ้นมาตรงนี้เป็น B เพื่อนๆก็ตี Fibo นะครับ ตี Fibo retracement อ่าแล้วก็วัดจาก high มา low นะครับ ดูซิว่าไอตอนที่ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยนะครับเขาอยู่ที่ <coughs> Fibo เท่าไหร่ สมมุติว่า ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะ สมมุติวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ขึ้นมาไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเขาย่อตัวกลับลงไป อันนี้ก็คือเป็นซิกแซก เราก็จะเดาได้ว่าซิกแซกเนี่ยมันก็ มีหลายประเภทนะ เป็น A B C เราไปวัดหาเอา อาจจะเป็นเท่ากันก็ได้ หนึ่ง เท่าของ A เนี่ยเราไปวัดดูนะว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ หรือถ้าเขาเกิด ขึ้นไปเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นไปเกิน inducement ของเขาเนี่ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะเขามาเคลียร์ liquidity ตรงนี้ใช่ไหม แล้วขึ้นไปหาแนว supply ข้างบนแถว เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น B ประเภทของ flat นะ เป็น A B C เพราะฉะนั้นการลงมาเนี่ยมันก็จะลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ลงมาที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ ไอตัว อะไรนะ เวฟสามนะ ผมตีไว้ให้นะ อ่า เราลองมา ย่อลงดูหน่อยแล้วกันเนาะ ไอ้ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมวัดมาจากอะไร ผมก็วัดมาจาก เวฟสองนั่นแหละนะ เวฟสองจบไปที่เวฟสามนะครับ ก็คือลาก Fibo Retracement นะ ว่าเวฟสี่เนี่ยเขาจะย่อประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าที่ดีเนี่ยควรจะย่อประมาณสัก สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเวฟสี่ที่ไม่ค่อยดีแล้ว มันแสดงว่าแรงขายมันเยอะนะครับ อาจจะขึ้นยากหน่อย นะ ทีนี้ วันจันทร์เราจะเทรดยังไง ก็แนะนำว่ามีโอกาสที่เขาจะทำได้ สอง แบบแหละก็คือขึ้นไปชน fair value เอ้ยชน supply แล้วลงเป็นอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็น zigzag นะครับอ่าบางคนอาจจะวางแผน sell ตรงนี้ก็ได้นะแล้วค่อยไป buy ข้างล่างนะโดยที่วัดระยะเอาแล้วกันนะซิกแซกนะวัดระยะเอานะครับ หรือ หรือถ้ามันเกิน inducement ขึ้นไป อาจจะหาโอกาส sell ตรงนี้นะครับนะทำไมปากกาผมเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าขึ้นไปเกิน inducement ก็ไป sell ข้างบนนะข้างบนมี demand zone เอ้ยมี supply zone ตรงไหนอะ supply zone เท่าไหร่ supply zone ของเขาก็อยู่ที่ตรงแถวแท่งเทียนนี้เนาะสามพันสี่สิบสี่ ถึง สามพันสี่สิบเจ็ด นะ ถ้าเขาขึ้นไปเกิน supply zone หรือว่าไปเกิน inducement เขาก็จะเป็น flat นะครับ ก็คือเป็น A แล้วเป็น B ที่เป็น flat เนาะก็มีโอกาสที่จะลงไปหาไอแถวแนว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์แถวๆนี้ได้นะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะ sell ตรงนี้ก็ต้องมี SL แต่แต่ SL เนี่ย ถ้าวางไม่ดีก็อาจจะโดน stop loss ได้เพื่อนๆต้องไปหาแนว SL ที่เหมาะสมแล้วกันนะ ผมบอกไม่ได้นะ ต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้า sell แล้วมันหลุดฐาน A ลงไปเนี่ย เราอาจจะ TP แถวแถว order block ตรงนี้ แล้วรออาจจะเป็น pattern กลับตัว แล้วค่อย buy ก็ได้นะครับอืมอันนี้เป็นแผนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนาะมีทั้งแบบที่เป็นซิกแซกอ่าอันนี้เป็นแฟตนะสีสีแดงนี่เป็นแฟตส่วนถ้าเป็นซิกแซกผมเขียนให้อีกสีหนึ่งนะครับซิกแซกเขาอาจจะขึ้นไปแค่นี้นะครับ แล้วย่อลงมานะแล้วย่อลงมา อันนี้ก็จะเป็น A ของ zigzag B ของ zigzag แล้วก็ C ของ zigzag ถ้าใคร sell ที่ตรงแถว supply zone ตรงนี้ต้องมี SL ถ้าเขาขึ้นไปอีก ผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปได้สูงอีกขนาดไหนนะ เพื่อนๆต้องอไปวางแผนกันอีกทีหนึ่งที่หน้างานนะครับอืมนะไอ้สีฟ้าๆเนี่ยก็คือ zigzag นะครับอืมอ่ะโอเค ทีนี้ไปดู time frame สิบห้า นาทีนี้ว่ามันเอื้ออำนวยกับอะไรบ้างนะครับ สิบห้า นาทีอืมอ่ะเราจะเห็น pattern กลับตัวเป็นการ เป็นการกลับตัวของ time frame สิบห้า ทีแหละ แต่มันเป็นการพักตัวของ time frame ใหญ่ๆเนาะเราจะเห็นอะไรรูปแบบนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็คือเป็นรูปแบบของ Head and Shoulder นะครับ ทีนี้ตามนิยามของ Head and Shoulder เนี่ย เวลามันเกิด Head and Shoulder แล้วโดยปกติเนี่ย มันมักจะมักจะเนาะลงไปประมาณเท่าหนึ่งของไอ้หัวเนี่ยนะครับ เท่าหนึ่งของหัวเนี้ยคือ อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราวัด Fibo expansion จากตรงจุดนี้เนาะไปที่จุดข้างบนเราจะได้ Fibo expansion ตอนตอนที่เขาลงมาเนี่ยเขาลงมาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ถ้าเขาจะถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเราดูที่ Fibo สีเขียว มันอยู่ที่แถว สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถวเนี้ย ตรงกับ Fibo สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ wave สี่ที่เราสมตั้งสมมติฐานกันนะ ก็คือผมลากจากตรงเนี้ย wave เมื่อกี้ใครจำไม่ได้เนาะ wave หนึ่งอยู่นี่เนาะ wave สอง wave สามแล้วก็ตอนนี้พักเนี่ย ถ้า wave สี่อยู่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์มันก็จะอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็คือตรงกับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของไอตัว Head and Shoulder พอดี อันนี้เป็นความเชื่อเนาะว่าโดยปกติถ้าเกิด Head and Shoulder เนี่ย มันจะลงมาถึงประมาณสักเท่าหนึ่งของหัวอ่ะทีนี้เราก็มาวางแผนเทรดนะ ถ้าสมมุติว่าเขาคือเขาจะเป็นซิกแซกเนี่ย เขาอาจจะขึ้นไปไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย สมมติตรงนี้ลงมาเนี่ยเป็น A ทั้งหมดอะนะ เป็น A ทั้งหมด ขึ้นมาเนี่ย ตอนเนี้ยเขาติดแนวตรงนี้เป็นประเภทอะไร เพื่อนๆน่าจะรู้จักเนาะ อ่ะ ดันลบไปสมดเลย อ่ะ ลงมาเป็น A ขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็นประเภท swap zone ใช่ไหม ก็คือไอ้ตรงนี้เป็น clean breakout โซนแนวรับเดิมถูกทำลาย เขาก็จะประพฤติตัวเป็นแนวต้าน อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะลงต่อจากตรงนี้ไปเลยจบ B หรือนะครับถ้ายังไม่จบก็อาจจะย่อนิดหน่อยแล้วขึ้นไปต่อที่ตรงนี้ B ไม่ใช่ละ B มาอยู่ที่ตรงนี้น่าถ้าคนถ้าคนมองเป็นซิกแซกเนี่ยไม่ควรจะเกินตรงนี้เนาะ supply ตรงนี้เราวัด Fibo ดูนะครับวัด Fibo จาก high มา low ก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่แถวแนว supply นี้พอดีนะครับไม่ควรจะเกินนี้นะ ถ้าเกินนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะ ถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยเป็นแฟดแล้วนะ คนที่จะวางแผน sell ในรูปแบบซิกแซกเนี่ยก็คือ ขึ้นไปสมมติ sell นะครับอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าตรงนี้เอาอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจตรงนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะอ่าลองดูแล้วกัน มี สอง แบบแหละ ก็คือลงจากตรงนี้เลยกับลงจากนี้ นี่จะเป็นซิกแซกแต่ถ้าแต่ถ้าอ่าเปลี่ยนสีไม่ได้อ่าเอ้ยทำไมผมเปลี่ยนสีไม่ได้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค แต่ถ้าเขาขึ้นไปหา supply zone ข้างบนเกิน Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แล้วลงอันนี้เรา sell แถวนี้ หรือว่าข้างบนก็ยังมีนะ sell อันนี้จะเป็นแฟดนะครับอืมนะเพื่อนๆที่จ้องว่าจะ sell เนี่ย หลังจากที่เขาย่อลงมาเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีนะ ว่าเราจะ sell ที่แนวไหน แล้วเดี๋ยวถ้าเออโอเค มันลงจริง สมมุติว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็น A จริงนะ เป็น A ทั้งของ Flat ของ Zigzag นี่แหละนะครับ ถ้ามันลง ถ้ามัน มันเอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้เป็น A เนาะ ถ้าขึ้นไปแล้วมันลง C จบจริงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไป buy เพื่อคาดหวังให้มันทำ all time high ใหม่นะครับ อืม อ่า โอเค แผนของผมก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆลองไล่ดูถ้ายังไม่เข้าใจนะว่า เฮ้ย เราวางแผนมาจาก time frame month เนี่ย มาถึง time frame นี้ได้ยังไง นับเวฟยังไง ก็ลองกลับไปกลับมาคลิปนี้ดูสักรอบสองรอบนะ ก็จะเข้าใจว่าผมก็พูดคำเดิมซ้ำๆไอ้รูปกราฟเนี่ยผมก็พูดตั้งนานแล้ว ไอ้รูปกราฟนี่ผมก็พูดตั้งนานแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามเพจมาก็จะเข้าใจดีนะสำหรับคนที่เพิ่งติดตามใหม่ก็โอเค วันนี้ถือโอกาสอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะอะไรคลื่นไหนนะครับ แล้วเราควรจะเทรดยังไงเนาะโดยที่เราค่อยๆไล่ time frame ไปจนมาถึง time frame สิบห้านาทีเนี่ยเราควรจะวางแผน action ได้แล้วนะครับอืมโอเค วันนี้คงมีประมาณนี้ยาวสักหน่อยนะ ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจราคาทองคำได้มากขึ้น แล้ววางแผนการเทรดได้รัดกุมมากขึ้นนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวันอังคารนะครับ สวัสดีครับ